สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมก็พามาดูแปลงนาห้าสี่ห้าหนึ่งเป็นแปลงที่อ่าได้ติดตามดูนะครับตอนนี้ก็เหลืองแล้วนะครับตะกี้เจอเจ้าของนะครับคุยกับเจ้าของว่าจะเกี่ยวอ่าท้องฟ้าเปิดเมื่อไหร่ก็จะเกี่ยวเลยนะครับข้าวฤดูกาลนี้โดนกันหนักๆเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของแมลงบั่วนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเม็ดลายเม็ดด่างเม็ดดำเชื้อรานะครับโดนกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโดนกันเยอะมากเลยฤดูกาลนี้นะครับก็ อย่างที่บอกนะครับว่า อ่าทำค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะมันมันน่าจะอยู่แถวๆแบบเป็นโซนนะครับที่ต้อมมองนะข้าวบางโซนงามมากนะครับบางโซนก็ดูไม่ค่อยได้เลย มันเป็นโซนโซนเอาเหมือนแมลงบั่วครับแถวโซนนี้หนักแถวโซนนี้ไม่มีเลยเลยจากบ้านต้อมไปแถวอ่าหนองหนองกระดูกเนื้อแถวแถวแถวนั้นอ่ะห่างจากบ้านต้อมประมาณสัก สามสิบสี่สิบโลอ่ะไม่มีบั่วครับเออก็แปลกแถวบ้านต้อมทำไมมี เนี่ยครับมันมันมันเป็นที่ที่เนาะในฤดูกาลนี้ก็หนักแต่เรื่องฝนเนี่ยทั่วถึงอยู่แล้วนะครับไม่ฉีดยาช่วงข้าวตั้งท้องอ่าช่วงการหางปลาทูแล้วก็รับก้มเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเม็ดดำอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งนะครับอากาศแบบนี้นะครับฝนฟ้าเนี่ยลงอ่อยมาให้แล้วช่วงอ่าสลัดเกสรหรือตากเกสรเนี่ย เป็นอะไรที่มันสำคัญเลยนะถ้าช่วงตากเกสรเจอฝนเนี่ยเม็ดลีบเม็ดดำเม็ดด่างแน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญคือฤดูกาลนี้ราคาข้าวไม่ดีนะครับเมื่อวานอ่ามีทุ่งข้างๆได้ไปเกี่ยวต้องไม่ได้ไปถ่ายเนาะข้าวเขาน้อยนะครับเขาเกี่ยวไม่หมดนะครับได้ราคาแค่ ห้าพัน กว่าเอง ราคาไม่ดีเลยนะครับตอนนี้แถวบ้านต้อมคือว่าราคาถูกนะครับก็ดูที่สภาพข้าวด้วยความชื้นด้วยนะครับแต่ถ้าความชื้น สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยต้องว่าราคาดีนะครับแต่ถ้าเกี่ยวในฤดูกาลนี้ที่ว่าหลังจากโดนแมลงบั่วมันจะปนเขียวใช่ไหมครับปนเขียวเนี่ยมันพ่อค้าเขาติอยู่แล้วมันไม่ดีมันไม่สวยก็ตามราคานะครับสวยๆก็ เจ็ดแปดพัน อยู่นะครับแถวบ้านต้อมนะครับสวยๆนะ ก็วันนี้พามาดูแปลงนาห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับก็ ฤดูกาลนี้นับวันไม่ได้ทั้งหมดกี่วันแล้วต้อมถามเจ้าของเจ้าของบอกนับไม่ได้เลยไม่รู้วันไหนแล้ว แล้วก็อีกอย่างอยากจะเกี่ยวเกี่ยวให้มันแล้วๆไปนะครับเจ้าของว่างั้นนะครับเพราะว่าข้าวมันมันขี้เหร่อ่าว่างั้นเถอะครับคือมันสวยแค่เป็นบางโซน นะครับเป็นบางโซนที่สวยๆแล้วรวงก็มันก็อย่างเงี้ยครับดำดำซะเยอะ แต่ถามต้อมพอได้ไหมพอได้ครับพอได้ค่าปุ๋ยคืนอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ไม่ได้เยอะหรอกครับเพราะว่าฝั่งนู้นไม่มีเลย มีฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับเนี่ยมีฝั่งนี้ฝั่งเดียว นะครับอันนี้ของต้อมนะครับก็เดี๋ยวจะฉีดยาให้ท้องฟ้าเปิดก่อนบัวลงนะครับ หลังจากที่ปล่อยไปนานเหลือเกินสิบกว่าวันนะครับก็มันเป็นเชื้อราด้วยตอนนี้เอาน้ำใส่หล่อๆไว้นะครับเพราะว่ามันแห้งแล้วก็ฝนลงมาด้วยนะครับก็ ตอนแรกว่าจะหว่านปุ๋ยอ่าว่าจะหว่านกันนี้ไม่ไม่หว่านแล้วครับเดี๋ยวต้องต้องฉีดแมลงบั่วกับเชื้อราเอาให้อยู่ก่อน นะครับอันนี้ของต้อมเนาะเจ็ดไร่ ก็อย่างที่บอกครับฤดูกาลนี้นะแปลงข้างเคียงต้อมเนี่ยค่อนข้างที่จะทรหดมากนะครับการฉีดยาใส่ปุ๋ยนี่เขาก็เหมือนแบบละทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าเกิดเกิดจากที่ว่าผลผลิตได้ไม่ดีแล้วโดนแมลงบั่วในช่วงแรกแล้วก็มาโดนเชื้อราในช่วงถัดมานะครับเนี่ยฤดูกาลนี้เป็นอะไรที่มันลุ้นมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับพอข้าวเหลืองเจออะไรรู้ไหมครับเจอหนูครับนี่ นี่ครับขุยหนู คือค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเยอะเยอะเยอะเลยก็มีคนดักเยอะมากนะครับหนูเยอะก็คนดักเยอะ ฤดูกาลนี้ก็ ทรหดนิดนึงนะครับในการฉีดยาใส่ปุ๋ยเราก็ต้องฉีดบ่อยนะครับฉีดหนักเลยละต้อมว่าต้อมฉีด แบบว่ากะจะฉีดสิบวันฉีดเนี่ยมันไม่ได้ไงก็เลยเราคิดว่าไม่เป็นอะไรแล้วเนาะเราก็ปล่อยให้ยาวยาวยาวไปเรื่อยกะจะฉีดข้าวท้องไม่ได้ครับบัวลง นะครับก็เดี๋ยวค่อยมาดูติดตามอีกทีว่าจะเป็นยังไงเนาะ ฟ้าปิดฟ้าอ่าไม่ค่อยเปิดมันก็จะทำให้ข้าวเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยดูสภาพอากาศวันนี้รู้สึกว่าจะเริ่ม อาจะแจ้งๆหน่อยๆตรงนี้ฮะเห็นดวงอาทิตย์ละเนี่ยแต่เมฆก็ยังหนาอยู่ นะครับเนี่ย ต้อมว่าก็น่าจะอีก สองสาม วันนี้แหละนะครับเดี๋ยวถ้าวันเกี่ยวเดี๋ยวต้อมจะมาอัปเดตนะครับสำหรับทุ่งนี้สิบแปดไร่ สิบเจ็ด สิบแปดไร่ได้ว่าจะได้ประมาณกี่เกียนราคายังไงนะครับข้าวแบบนี้นะต้องดูข้าวด้วยนะครับข้าวไม่ได้สวยนะครับ จะดูซิว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับอ่ามาอัปเดตนะครับเพราะว่าช่วงนี้ข้าวเขาเกี่ยวข้าวเกือบจะหมดแล้วจะไม่มีแล้วเดี๋ยวพอข้าวไม่มีราคาก็จะขึ้นครับอ่ามันจะเป็น step ของเขาอ่าถ้าข้าวไม่มีราคาจะขึ้นนะครับพอข้าวเยอะราคาถูกอ่าประมาณนี้ครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับ เร่งรากแตกกอนะครับใบเขียวใบตั้งหรือจะบำรุงช่วงข้าวท้องหรือข้าวออกรับก้มหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับหรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีนะครับติดต่อสอบถามในอ่าคอมเมนต์ต้อมได้หรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หกลุงตี๋ตะวันแดงครับ